ให้กระชับ คือ backswing ให้สั้นลง 50%
ครับ เพราะถ้า backswing ยาวบางทีมันพอจะถึงแล้วเราผ่อนใช่ไหม
เราไปผ่อนเราไม่กล้า
ก่อนไม่กด
stroke ลูกไง
มันก็สั้น
พอ
ครับ
backswing สั้นมันกล้า
ผ่อนให้เหลือครึ่งหนึ่งก็แล้วกัน
stroke ลูก backswing สั้นเนี่ยมันทำให้
เท่สุด
downswing forward swing เนี่ยนำหน้าไม้เข้าไปทะลูก square ง่าย
ครับ
และกล้า stroke ลูกลูกมีพลัง
อืม อืมนะ
ก็ให้ถึงกันทุกคนนะฮะ
ครับ
ลองกันดูครับ
โหดบ้างฮาบ้างครับเจอแบบนี้มันเจ็บจุงเบยมาชมครับ
เปิด
โหดบ้างฮาบ้าง
ดูครับสนามบาสแห่งหนึ่งฮะหนุ่มใส่แว่นเคลี้ยงลูกอะไรใส่โอ้โห
ครับดูครับครับ ดูครับ ลูกโป่งนะครับ
มันไม่ใช่ลูกบาสครับมันเป็นลูกโป่งใส่น้ำฮะและเจ้าหนูคนนี้เหมือนจะโอ้โห
โป่งน้ำ ลูกโป่งน้ำครับ
ดูครับ
ระเบิดเต็มหน้าครับ
เต็มเต็มฮะ
อร่อยเต็มหน้าโอ้ยโอ้
อันนี้ครับโอ้ยโอ้โห แบะโอ้โห
เละเละ
ทา
เละ
เชือก
ซานสมัครเล่นนะฮะ
โอ้เชือกมัน
แล้วน้ำตื้นด้วยนั้นนะ
เชือกเส้นเล็กนิดเดียวคนตัวใหญ่
ลงน้ำ
อันนี้ชายหาดแห่งหนึ่งฮะเรือแคนนูฮะคลื่นมาครับโห
แตก อ ร่
โดนไปเต็มอกเลยฮะ
อย เต็ม เต็มอกเต็มพะโล้
โอ้โหเหมือนเป็นครอบครัวแล้วเหมือนปล่อยเมียหรือเปล่าเนี่ย
อกพะโล้อกพะโล้เลย
อันนี้วางแผนนะฮะนี่ฆาตกรรม
ไม่
ใจต้อง
นะฮะ โอ้โหอันนี้ฮะทำบริเวณใช่ไหมฮะ
วินาศกรรมวินาศตโรจริง
เด้งดึงดังเรียบร้อย
ดึงดังตุ้ง
มือใหม่ครับ
แทมโพลีน
จะตีลังกาฮะแทมโบลีน
ตรึง
ครับ
กระเด็นไปเลยตกฮะ
อืม
เล่นบาส
อุ้ย
สมน้ำหน้า
ตอนฝน
ดูพื้น
ให้ดู
ตกครับแม่ดูฮะ
ลื่นป่ะ
ดังแม่
โง่ครับเจ็บ
มีอยู่อย่างเดียวเลยคือสีพื้นนะ
จะโชว์ดังแต่รองเท้ามันไม่ใช่ครับอุ้ยหัวไม่ฟาดโชคดีไปอันนี้เป็นหน้าผา
เออ
นะครับครับเจ็บครับ
จำลองฮะ ดูครับ
อายครับอายครับอย่าทำ
กางเกงฮะ น่าจะเป็นคุณพ่อฮะโชว์ให้ลูกดูอย่าทำอย่างนี้ลูกอย่าทำอย่างนี้ลูก
เขาโชว์ให้ดูว่าจะทำอย่างนี้
โชว์ดูวิธีการที่ผิดอย่าทำอย่างนี้ลูก ช่วยพ่อก่อนช่วย
เนี่ยรู้ไงรู้แล้วพ่อไม่ต้องทำ
อย่าหาทำนะฮะ
ครับผม
รู้แล้วรู้
อย่าหาทำนะฮะ
สรุปใครดูแลใครเนี่ย
อย่าหาทำ อย่าหาทำนะครับ
นะฮะแจกเสื้อลีสองตัวที่เคยคุณผู้ชมสวยๆแบบนี้ครับอยากได้ก็ตอบถามในแฟนเพจสปอร์ตทิปแชร์คลิปโปรโมทใน
อย่าหาทำนะครับ อย่าหาทำนะครับ
Facebook ของคุณนะฮะ
เจอกันใหม่ อาทิตย์หน้าเวลา 5:10 น.ลาไปก่อนสวัสดีครับ
คืนนี้มิสเตอร์กูรูมีคำถามมาถามแฟนๆรายการเช่นเคย คำถามไม่ยากเลย